สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาถึง เกาะพีพีนะครับก็มีการแวะที่ภูเก็ต <coughs> นิดนึง ช่วงที่เราแวะเพื่อเรารอเรือกลับเข้าเกาะนะครับ ก็มีการ เห็นคลิปต่างๆแล้วล่ะที่หยาดมันดิ้น <coughs> อีคางคกมันดิ้น ทำไมวันนี้ผมถึงโจกหัวข้อคำว่าอีหยาดเริ่มเนรคุณใบตอง ชี้เป้าคดีให้ อันนี้ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เรื่องนี้ผมขออธิบายก่อนว่า บางคนจะต้องมีประเด็นถามผมว่ามีหลักฐานจริงไหมอะไรจริงไหม <coughs> ผมบอกให้นะ มันมีคลิปเสียงที่ชัดเจน อยู่ในไลฟ์สดของอีคางคก และผมเชื่อว่าหลายๆช่อง โดยเฉพาะอีช่องลิ้นไก่สั้นชอบดูดอะถ้ามึงตั้งใจดูมึงจะเห็นแล้วว่ามันชี้เป้าคดีให้อีตองโดนคดี นะครับชี้เป้าให้อีตองโดนใบคดี แต่นี้ <coughs> อีตองอะไรผมไม่รู้จักหรอกนะไม่รู้จักคุณแต่รู้ว่าคุณเป็นแม่ยกมันคอยช่วยเหลือมัน วันนี้ ผมเคยเตือนคุณไปแล้วว่าเดี๋ยวมันจะเนรคุณคุณ แล้วมันก็เนรคุณคุณจริงๆมันทำสไตล์เดียวกับใครรู้ไหมครับเหมือนคุณออเรนจ์นั่งด่าเลยนะพม่านอันนี้ชัดเจนอันนี้ไม่ด่าพม่านนะแต่ชี้เป้าให้ตำรวจรู้เลยว่า คุณทำอะไร ถึงจะได้เป็นคดี ทุกช่องที่ดูคลิปของอีคางคกอ่ะ ชัดเจนมีครับมีทุกคนเพียงแต่ทุกคนไม่สะกิดใจพอดีมี YouTube ช่องนึง <coughs> เขาไปฟังแล้วเขาถามผมว่าพี่เป้จริงหรือเปล่าผมจะลองโทรไปถามสภาทนายความเขาก็โทรไปถามแบบนี้ เรื่องที่เขาสงสัยเขาก็บอกมันเป็นคดีความได้ครับ คดีความนี่คืออะไร ปล่อยเงินกู้นอกระบบ ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ ชัดเจนนะครับ <coughs> อ่ะเราเริ่มเลย มันมีอยู่คลิปหนึ่ง ที่คางคก ไปไลฟ์สดพูดว่ามาผู้ใหญ่ใจดี คือพี่ตองฉันไม่ต้องไปขอทุนขอทานอะไรกับใครก็ได้ ฉันทำงานเก็บเงินดอกกู้ให้พี่ตองก็พอ20%ชัดเจนไหมคราวนี้ ชัดเจนนะครับชัดเจน มันชัดเจนนะว่าเก็บดอกเบี้ยเงินกู้20%ซึ่งมันเกินอัตราของ การปล่อยกู้ที่รัฐกำหนดถูกไหมครับ แต่นี้ก็จะไปพูดถึงยายตองตองเป็นไงถ้าตองบอกตองไม่โดนเดี๋ยวมีคนแจ้งความมึงโดนแน่นอนชัดเจนมึงโดนแน่นอนคดีนี้ กูบอกเลยมึงโดนเต็มๆแล้วบางคนที่เป็นลูกหนี้นะกูจะบอกเหลี่ยมไม่นะไม่อยากจ่ายตังค์แจ้งรัฐเลยครับว่าอีนี่ปล่อยเงินกู้นอกระบบกินดอกเกินอัตรา อันนี้มึงพังไม่ใช่พังอะไรพังเพราะอีคางคก นิสัยอีคางคกทำออกมางี้เดี๋ยวมันก็จะหลอกมึงเรื่องกฎหมาย เหมือนที่หลอกคุณออเรนจ์นี่ step เดิมเลยไหมมาเป็นช็อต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  ถามว่าทำไมผมพูดคำนี้เพราะว่า เราดูพฤติกรรมของอื่นมาตั้งแต่ต้นแล้ว และการไปบอกเขาว่าปล่อยเงินกู้นอกระบบมันผิดกฎหมาย ถ้าตองฟังอยู่หรือยายตองหรืออะไรแล้วแต่เขาเรียกมึงเนี่ย ฟังกูอยู่นะ กลับไปคิดให้ดีๆว่ามันซวยเพราะอะไร การปล่อยเงินกู้นอกระบบ อัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่รัฐกำหนดผิดกฎหมายไหม เนี่ยมันจะตายเพราะอีอื่น อีคางคกเนี่ย เพราะอีนี่พอมาปุ๊บเดี๋ยวก็จะบอกว่าต้องเอากฎหมายอย่างนี้นี่คือวิธีหาเงินของมันแล้วนี่เขาเริ่มเนรคุณแล้วชัดเจนนะ ถ้าบางคนบอกเอ้ยไม่จริงไอ้เป้มึงก็ลองไปไล่คลิปที่มันพูดดิ ชัดเจนพวกมึงก็ดูคลิปมันไว้อยู่แล้วมึงก็มาเปิดฟังดีๆ แล้วกูจะสอนมวยพวกดูคลิปด้วยจะทำ YouTube มาให้คอมแนะนำมึงดูคลิปมันมาไม่ใช่เอามานั่งด่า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 โดยไม่มีแก่นสารสาระมึงฟังนี่ว่าเฮ้ย ตอง ฉันเตือนเธอนะ เธอไปฟังคลิปดีๆนะ กูอาจจะไม่ชอบมึงแต่กูเตือนมึงมึงหยุดให้การช่วยเหลือมันซะเดี๋ยวมันจะเนรคุณมึงเราให้คำแนะนำเขาไปอย่างนี้สิครับ การที่ไปบอกว่าผู้ใหญ่ใจดี ฉันไม่ต้องมานั่งขอทานเหมือนที่มึงด่ากูกูมาทำงานพี่ตองเก็บดอกเบี้ย20%เงินกู้ดอกเบี้ย20%นี่ชัดเจนแล้วว่ามึงปล่อยเงินนอกระบบ สมองมี อย่าบอกมีแต่เงิน ต้องกินข้าวคิดด้วยชัดเจนนะ เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าผมเปิดทุกดอก นะแล้วผมขุด แล้วมันมีการที่ว่า มันมีประเด็นตรงนี้ว่า ยังไม่มีใครไปแจ้งความ ถูกไหมแต่ถ้ามีใครไปเปิดประเด็นแจ้งความไว้นะตองงานเข้ากูบอกเลย เดี๋ยวมีคนไปเปิดเชื่อเพราะ YouTube ช่องนั้นเขาก็แค้นอยู่ หลายเรื่องเดี๋ยวเขาจะไปปั่นเองไปหาลูกหนี้ แต่ถ้าไอ้เป้ไปแล้วมึงชิบหายเลยกูบอกให้ นะกูทำอะไรหลายๆอย่างให้เห็นแล้วบางคนก็ไม่ค่อยเชื่อแต่กูทำไว้เยอะแล้ว บางคนบอกไปบ้านเขาจริงเหรอกูไปหาคนรอบข้างเลยเขาบอกเลย บ้านนี้ถ้านิสัยดีเขาจะปกป้องมึงแต่ถ้ามึงนิสัยไม่ดีเขาจะแฉพวกมึง นะ ชัดเจนนะ ตอนนี้คุณตองฟังผมนะ ถ้าคุณยังไม่หยุดอุ้มมัน ช่วยเหลือมัน เคสเนี้ยคุณได้หมายศาลแน่และขึ้นไปอ่ะ คุณก็ไปลุ้นเอานะครับว่าท่านผู้พิพากษาจะตัดสินคุณยังไงโอกาสมีทั้งจำและปรับ จำคำผมไว้นะ <laughs> อีอื่นชี้เป้าให้เลยนี่คุณตำรวจค่ะคนนี้ปล่อยเงินกู้นะคะนอกระบบ20%กูขำว่ะแล้วมาบอกกูว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ คนจริงต้องไลฟ์สดอย่างกูนี่เปิดหน้าไม่ใช่อยู่ในห้องมืด ไปรับยามาแดกหรือยังอีคางคก นี่วันนี้นะครับผมบอกเลยมึงคางคกมึงดูดิ มึงดู อยู่ที่นี่อยู่เกาะไม่รู้จะกินอะไรมีของกินเยอะแยะ แต่วันนี้ขอเป็นเด็กฝรั่งหน่อยครับขอเป็นเด็กฝรั่ง คำว่าเด็กฝรั่งคืออะไรครับ เห็นไหมยี่ห้อ นี่ครับอาหารเย็นผม ไม่รู้อะไรเฟรนช์ฟราย ตามด้วยอะไร เบอร์เกอร์ นี่จะว่าโกหกเอาห่ออะไรมาห่อเปล่านี่ นะครับเบอร์เกอร์ของแท้ นะครับอีเอิงมึงดูนี่ แดกต้องแดกอย่างกูนี่ แดกเปิดไฟไม่ต้องปิดไฟไม่ต้องโกหกตอแหลบังใบหน้า ชัดเจนนะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรครับพอดีวันนี้ได้ลูกค้ากลับมาถึงปุ๊บก็จะนอนเขาบอกพี่เป้ช่วยหน่อย บอกช่วยอะไรล่ะ ที่ช่วยขับเรือพาลูกค้าไปดู ฉลามหน่อย ตรงเกาะไผ่ ซึ่งตรงนั้นวันนี้น้ำมันแรงมันเชี่ยว ต้องขอระดับเซียนฝีมือ <laughs> คุยตัวเองซะหน่อย ก็เลยพาลูกค้าไป ก็ขึ้นมานั่งเล่นแล้วครับวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรน้องบอกพี่กินแม็กไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงบอกเออดีเหมือนกันว่ะง่ายๆกินเสร็จแล้วก็นอนใช่ไหมเราผู้ชายง่ายๆ เสร็จแล้วก็มาเปิดคลิปดูกันไอ้อีอื่นมาแก้ตัวแล้วเว้ยอย่างนี้เราก็ดิ้นละเราก็เฉยๆอยู่ จนน้อง YouTube ช่องหนึ่งโทรมาหาผมพี่เป้ครับครับแบบเบอร์ผมจากไหน ผมเข้าไปในเฟซกลุ่ม แล้ว เข้าไปหาผมเจอเบอร์โทรผม พี่จริงไหมว่าผมสามารถโทรคุยกับสภาทนายความจริงได้ไหมบอกได้ครับ แล้วเขาก็ไปคุยมาเขาก็เลยเอาประเด็นนี้ไปสอบถาม ซึ่งเข้าข้อกฎหมายเต็มๆเลย นะครับมันอยู่ที่คนเปิดมันต้องมีเจ้าทุกข์ก่อนพอมีเจ้าทุกข์ปุ๊บเนี่ยคุณตองติดคุกแน่กูการันตีเลยถ้าอีอื่นเป็นอย่างนี้ คุณทำใจได้เลยคนดีของคุณ เป็นไงครับ โอ้ยฉันมาหาผู้ใหญ่ใจดีฉันมาเที่ยวตามคลิปที่มันพูดนะฉันมาเที่ยวเห็นไหมฉันไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องเป็นขอทานเหมือนที่มึงใส่ร้ายกูอย่างงู้นอย่างนี้ กูมาทำงานกับพี่ตองพี่ตองใจดีปล่อยเงินกู้เก็บ20%บาทให้พี่ตองสบายใจกว่าชัดเจนไหมเนี่ยคำว่าเก็บเงินกู้20%เนี่ยมันผิดกฎหมายไหมครับผิดเต็มร้อยและอีอึ่งชี้เป้าเลยแล้วถ้าเกิดตำรวจดูอยู่เขาจดมันที่คุณเลยกาแดงไว้เลยแป๊บปั๊บพอมีกาแดงปั๊บหมายหัวไปแล้ว มีเจ้าทุกข์เข้ามาร้องเรียน คุณเก็บเงินเกินอัตรา งานเข้าครับ นี่เราคุณไหม อีนี่คือเข้าแก๊งไหนตายหาหมด เห็นไหมอันนี้ขออนุญาตสอนคนบางคนไปในตัวด้วยนะ การทำ YouTube การต้องชี้แจงเราเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เอาคลิปมันเก่ามันขึ้นแล้วก็ด่าด่าด่ามันเต้นนู่นเต้นนี่ก็ด่ามันเราฟังที่มันสิ่งที่มันพูดว่ามันเปิดช่องโหว่ไหมนี่เปิดช่องโหว่ชัดเจนเลยแล้วถ้าคุณใบตองยังโง่เป็นควายอยู่มึงก็เตรียมตัวติดคุกแล้วก็หัดอะไรรู้ไหมครับหัดกินข้าวผัด ให้เก่งๆแล้วกินโอเลี้ยงให้เก่งๆเพราะเวลาคนไปเยี่ยมนี่คือของสิ่งที่เขานิยมตีเยี่ยมกัน นะครับอันนี้ผมพูดนะฮะชัดเจนนะทุกคนไม่เชื่อผมลองไปดูในคลิปเก่าๆที่รู้สึกเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ น่าจะเป็นก่อนที่มันจะเดินทางไปโชว์นู่นโชว์นี่นั่นแหละมันพูดไว้ ไม่รู้ว่าโดนใครไปว่าอะไรมันเป็นขอทานเป็นอะไรอย่างเงี้ยไง มันก็เลยนี่ มันก็เลยทำให้เห็นว่าเนี่ยมันมาไอ้นี่ไอ้นั่นใช่ไหมล่ะเห็นไหมครับนี่ละคุณไหมชี้เป้าให้แล้วนะ พวกคุณลองไปเล่นดู ในขณะที่ผม ดูนะกูอยู่ในห้องเปิดไฟสว่าง เนี่ยกูแล้วว่าจะเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จกินข้าวไปกูก็จะดูข่าวนี่เห็นไหมเปิดข่าวไว้รอเลยข่าวช่อง8เราฟังข่าวสารบ้านเมืองนะครับแล้วก็มานั่งดู YouTube บ้างแต่จริงๆผมบอกแล้วผมขึ้นเกาะผมจะไม่ดูเพราะผมจะพยายามจะไม่ยุ่งแล้วผมเคยพูดไว้ว่า ผมจะยุ่งในกลุ่มผมกินเที่ยวปี้นอนให้เห็นแล้วว่าชีวิตผมเป็นยังไงมีความสุขไหมในขณะที่บางคนเห่าหอนโอเคนะแต่เนี้ย การที่อยากไปพูดอย่างเงี้ยคุณตองต้องคิดให้ดีนะครับว่าคุณยังจะช่วยเขาอีกเหรอ อันนี้เขาเผาบ้านคุณแล้วนะ เขาเอาไฟเอาน้ำมันมาราดบ้านคุณแล้วนะจะจุดไฟเผาบ้านคุณแล้วนะคุณยังช่วยคนแบบนี้อีกเหรอ เฮ้ย ดูตัวอย่างคุณส้มสิคุณโอเรนโดนะเป็นไง step เดียวกันแต่มันเปลี่ยนวิธีจากคุณโอเรนก็จะนั่งด่าไอ้ผ้าม่านกระแทกแต่นี่มันชี้เป้าให้ตำรวจจับเลยนะคดีนี้ร้ายแรงนะครับปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยเป็นคดี ที่ถือว่าเจ้าหน้าที่ชอบนะมึงไม่มีตังค์เคลียร์จบยากเสียเยอะ ดังนั้น คุณยังที่จะหันหัวกลับได้นะครับคุณตองเช่น หยุดการช่วยเหลือหยุดการติดต่อกับเขาแล้วคุณก็ไปแก้ต่างว่า อันนี้ผมชี้ช่องนะนิดนึง ว่ายูทูบคนนี้ฉันเคยช่วยเหลือแต่เขาเอาไปพูดเองพูดมั่วอะไรต่างๆอยู่ที่ตัวคุณ แต่ถ้าคุณยังผูกพันติดกับมันนะวันนี้มันชี้ขนาดนี้เดี๋ยววันหน้ามันจะเผาบ้านคุณหนักกว่านี้อีกถ้าคุณไม่ตามใจมัน ดังนั้นคุณต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แล้วช่องไหนบอกไม่จริงไม่จริงไอ้เป้ไม่จริงจริงนี่ไม่มีมึงไปนั่งไล่คลิปดูดีๆมี แต่ถ้ามีล่ะ ซื้อปี๊บคุมหูตัวเองด้วยนะ ชัดเจนนะ เพราะกูก็เคยได้ยินคลิปนี้ รู้สึกมันจะขับรถจะไปหาหรืออะไรนี่แหละมันมีอยู่ช็อตที่มันพูดมา พวกมึงว่ากูเป็นขอทานมึงรุมด่าว่าอะไรกูเนี่ยไวๆนี่แหละเมื่อไวๆนี้แล้วกูเนี่ยมีงานกู ไม่ต้องง้อมึงหรอกอีพวกแม่ยก มันด่าอยู่ในคลิปที่ด่าคุณออเรนนั่นแหละ จำได้แล้ว เนี่ยกูแม่ผู้ใหญ่ใจดีกูใจดีให้กูไปทำงานเก็บดอก20%กูก็มีเงินใช้แล้วเห็นไหมมันมีนะชุดนี้มี ลองไปไล่ดูนะครับลองไปไล่ดูมีครับดังนั้นอันนี้ผมไม่ได้มา ปั้นน้ำเป็นตัวหรือใส่ร้ายมันอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ได้ยินว่าท้าทายกูอีก นะ ปอยเปกับพนมเป มึงต้องเข้าปอยเปก่อนถึงเข้าพนมเป มึงเข้าใจคำว่า area ไหม area นะอีควาย อีคางคก นี่แล้วกูรู้สึกไร้สมอง นี่ขนาดอีใบตองเข้าข้างมึงตลอดชีวิตเนี่ยเข้าข้างมึง ยอมเป็นศัตรูใครเยอะแยะเนี่ยมึงยังคิดจะเผาบ้านเขาเลยชี้เป้าเขาโดนตำรวจจับควาย นะแล้วมึงกูยังยืนยันเรื่องลูกอ่ะมึงทำให้กูเห็นหน่อยเข้าไปหาลูกด้วยลูกกับผัวมึงจะเอามึงไหม และอีกอย่างไปรับยามาแดกก็เยอะ จะได้มีสติ ทุกวันนี้อ้าวผมบอกเลยอีอึงเนี่ยแดกยาถุงขนาดเนี้ย ยาคนบ้า นะอุตส่าห์ไม่ขึ้นนะเนี่ยพอดีไปขับเรือมาก็ เฮ้ยจะไล่ดีไม่ดีวะเอ้าไหนๆก็ เราเคยบอกว่าเราจะไม่ไล่มันจนตอกแต่เราคงพูดไปคลิปที่แล้วว่าขอเอาแบบจนตอกเลยก็เลยไล่ ถ้า ตองได้ดู ตองไปดูดีๆนะไปศึกษาดีๆถ้าไม่มั่นใจก็แนะนำนะไม่ต้องไปพึ่งพาทนาย เถื่อนอะไรที่ไหนแล้วถ้าไปเชื่อมันเดี๋ยวพอมึงมีคดีปุ๊บเดี๋ยวมันก็บอกเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้นะมึงไม่ต้องไปเชื่อมันง่ายๆกดโทรศัพท์ไปที่ สภาทนายความแห่งประเทศไทย ไม่รู้เบอร์โทรกดไปที่ไหน กดถาม113ก็ได้ search หาก็ได้เบอร์โทรสภาทนายความเป็นยังไง อัตราโทษเป็นยังไงไปดูนะครับไม่ได้ขู่ กูในฐานะผู้รู้จริงเพราะกูเองก็บอกแล้วกูไม่ใช่คนดีกูเป็นคนสีเทายันดำกูโดนอะไรมาเยอะกูรู้กูจำชัดเจนนะ ยังไงดีครับเพื่อนๆโอ้ยเห็นเฟรนช์ฟรายแล้วแบบ หอม เยอะๆคนหน่อย ถ้าคุณไม่เชื่อผมนะแล้ววันหนึ่งคุณโดนจับจริงเป็นอย่างที่ผมพูดนะ ผมประกาศตรงนี้กูจะคือคนแรกที่จะมานั่งตบมือสมน้ำหน้ามึงอีตอง แล้วกูจะประกาศรับบริจาคปี๊บส่งไปให้มึง พร้อมย่าแดกซะจะได้หายโง่ อันนี้เตือนนะครับอย่าทำเป็นเล่นนะครับคุณไปปล่อยเงินกู้20%มันเกินอัตรา ทางรัฐที่กำหนด มันเป็นเท่ากับหนี้ของคุณปล่อยเป็น นอกระบบ เก็บ เงินเกินอัตราเกินความเป็นจริงนะครับเป็นโทษ โอ้ยลืมไปเลย แม็กเขาจะต้องมีเป๊ปซี่ให้ด้วย แม่เสียดายวันนี้ไม่ได้ ชุ่มคอเหมือนเมื่อคืนเลย ต้องมากินเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ ของอะไรของแม็ก กูยังบอกแล้วว่ามึงคิดผิด เปิดศึกกับกูไม่ใช่เหรอ มึงก็รู้นิสัยกูเวลากูกัดแล้วกูกัดไม่ปล่อย ในขณะที่กูกัดไม่ปล่อยกูอาจจะเงียบแต่ในขณะที่กูเงียบกูกัดอยู่ไม่เลิก อันนี้กูพูดเลย มึงใส่ชุดขาวร้องห่มร้องไห้ต่อหน้ากูจะปฏิบัติธรรมแล้วสิ่งที่มึงที่กูช่วยมึงเนี่ย มึงปฏิบัติธรรมไหม ใครย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลย ผมต้องไปนั่งคุยกับคณะสงฆ์คณะเจ้าตำบลการันตีให้มัน เอาน้องชายที่เป็นอดีตสสไปช่วย จริงๆท่านคงไม่ได้เห็นแก่ผมหรอกเห็นแก่น้องชายผมที่เขาเป็นอดีตสส คลิปนั้นยังมีคุณไปดูได้มันทำให้ผมกินใจไงว่ามึงบอกมึงอยากปฏิบัติธรรม กูก็ช่วยมึงมีที่อยู่ในวัด แต่มึงกลับกลายว่ามึงเอาวัดเป็นที่ทำมาหาแดก เสร็จแล้วมึงพอได้แม่ยกมึงไปเกาะนู่นไปนู่นไปนี่ไปนี่ ไหนแล้วปฏิบัติธรรมของพ่อมึงอะ มันจึงเป็นสิ่งที่กินใจกูว่ากูไม่น่าช่วยคนอย่างมึงนี่ในขณะใส่ชุดขาว แล้วเสือกมาแว้งกัดกลุ่มกูแว้งกัดแม่แว้งกัดการตายของน้องแล้วกูจะเอามึงไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงท้ากูนะมึงกลับไปปล่อยเปรตให้ได้นะไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวมึงจะเจอกูว่าของจริงเป็นยังไง แต่ตอนนี้กูปล่อยมึงก่อนอยากจะกินอยากจะเที่ยวทำเพราะงานกูมันรัดตัว หลังพฤษภามิถุนาเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่ ขอให้ไปปล่อยเปรตจริงนะถึงกูไม่เข้าไปลูกน้องกูก็มีที่นั่ง นะอย่าเล่นกับกู วันนี้นะครับคุณตอง ผมเตือนคุณแล้ว ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวที่เตือนคุณ มีอีกหลายๆคนที่คุณมองเขาว่าโอ๊ยทำไมต้องมาด่าฉันทำไมว่าฉันถึงเขาจะเป็นศัตรูคุณแต่เขาก็เตือนคุณทางอ้อม ทุกคนพยายามเตือนคุณทางอ้อม ให้คุณหยุดการช่วยเหลืออีเปรตเนี่ย เพราะเขารู้เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เผาบ้านคุณตอนนี้มันก็เผาบ้านคุณแล้ว ชัดเจนนะครับ ผมก็คงจะจบเท่านี้ผมบอกได้เพียงเท่านี้ครับ อันนี้ <laughs> ลืมนิดนึง พี่เป้ถึงยังครับถึงแล้วครับ ได้อะไรกินพี่ อีควายมันยังดิ้นอยู่เรื่อยๆปล่อยมันครับ นะครับ ขอให้ทุกคน ที่จะเป็นศัตรูผมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้แยกแยะออกเอาตรงนี้ก่อน ไปเตือนสติยายตองให้หยุดซะก่อนที่จะโดนเผาบ้านมากกว่านี้ ถ้าผมเชื่อว่าถ้ามันไม่มียายตองช่วย มันไม่มีทางไป นี่คือการบีบ ชัดเจนนะ แล้วคุณตองฟังผมนะครับ ไปไล่ดูว่ามันเป็นคนพูดไหม ถ้ามีใครเมตตาเขาก็อัดไว้เขาหน่อยแล้วส่งไปให้เขา แจ้งความได้ย้อนสอนได้ บอกไปแล้วนะผมไม่เก่งกฎหมายครับแต่เวลาผมมีปัญหาผมไม่เข้าใจผมก็ไปที่สภาทนายความหรือยกหูโทรศัพท์คุยปรึกษาครับ นะครับอย่าไปเชื่อไอ้พวกเก่งกฎหมายใน YouTube เก่งไม่จริงหรอกครับเว้นทนายแต่ทนายก็เหลี่ยมเยอะเหลือเกินไม่ค่อยบอกหมดหรอกบอกนิดเดียว โทรปรึกษาที่ 5,000 8,000 กูยกไปสภาทนายความดีกว่าแป๊บเดียวได้เรื่องนะครับ คุณตองครับถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ยังไม่อยากแดกข้าว ยังไม่อยากแดกข้าวผัดกับโอเลี้ยงเยอะๆก็ตาสว่าง นะครับตอนนี้เขาชี้เป้าของคุณแล้วว่าอาชีพที่คุณทำมันผิดกฎหมายก็คือการปล่อยเงินกู้ นะครับเขาชี้เป้าเผาบ้านคุณแล้วตื่นได้แล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็คงเพียงแค่นี้นะครับถ้ามีสิ่งใด ที่ผมนำเสนอแล้วมันมีประโยชน์ก็ขอเพื่อนเอาไป คัดกรองแล้วประยุกต์ใช้ได้ถ้าสิ่งใดที่ไม่มีสาระแก่สารก็ถือว่า ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดคุยกันนะครับ ส่วนโจทย์ผมก็คือโจทย์ส่วนมิตรคือมิตรนะครับผมวิเคราะห์แยกแยะเป็น นะครับวิเคราะห์แยกแยะเป็นส่วนมากผมจะพูดคำย่อว่าควย อันนี้ก็จะฝากควยให้คุณตองด้วยนะครับไปรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยมึงกำลังโดนเขาเผาบ้านจากใครจากอีอึงอีคางคกอีเนรคุณอีหยาดเพชรจำคำกูไว้ด้วย นะครับสวัสดีครับ